แรก
อันยังไงคุณปอน
ใช่
ก็ต้องบอกว่า
ยังไง
เขาก็ชอบไปดูหมอดูชอบไปดูอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะเป็นคนที่แบบเอ๊ะ
ดึงสติเหรอ
แบบว่าเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะอย่างนู้น
อ่า
เพราะด้วยความที่เขาไม่เชื่อ
ไม่บ้าง
อ่า
อ่า
เราเองเราก็แบบว่า
แล้ว เชื่อเต็มที่
น้อมใจศรัทธา
อ๋อ
ถูกป่ะ
ถวาย
แต่เขาก็คือจะแบบว่า ไม่มาแล้วนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่บ้านแตกเหรอคนหนึ่งเห็นต่างไปคนละเรื่องกันเลย
ไม่เราก็ถึงบอกว่าเราต้องยอมรับเขาก่อนเพราะว่าเขาจะต้องคอยแบบระแวดระวังคืออย่างที่บอกว่าเราคู่กันน่ะ
อ่า
คนนึงถ้าคนนึงแบบเอ๊ะขึ้นมาเราก็ต้องเชื่อใจ
อ่า
คนที่เราเลือกมาแล้วว่าเออมันต้องมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาแบบคืออย่างเราอย่างเงี้ยเราทุกคนอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าไม่ว่าจะใครอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเราไม่ลบหลู่
อืม
จนแบบว่าเขาก็บอกว่าบางทีเราก็ต้องแบบว่าสังเกตดูบ้างว่าเบรกเราบ้างว่าเฮ้ยบางอย่างก็ไม่ได้แบบทุ่มไปสุดตัวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยต้องคิดซิว่าเอ๊ะตรงนี้แปลกๆไหมตรงนั้นแปลกๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยใช่
อ่า พี่ปอนส่วนใหญ่ เอ๊ะเรื่องอะไร
อะไรนะครับ
ส่วนใหญ่เอ๊ะเรื่องอะไรส่วนใหญ่เอ๊ะทักพี่นุ้ย
เรื่องที่ต้องเบรกคุณนุ้ย
ส่วนใหญ่เอ๊ะเรื่องอะไรเราก็ถ้า มีแบบให้ทำอะไรแปลกๆให้
อ๋อ
อะไรอะ
ถ้าไปบอกว่าเธอพาฉันไปทำอะไรอย่างนี้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกๆหรอไม่ก็ไม่มีนะ
อ่า
ถ้าเขาให้ไปเชื่อมจิตไป
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เขาจะฟ้องเราไหม
ไม่เป็นไรของพี่หนุ่มของพี่หนุ่ม
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะ
ไม่แต่นุ้ยเขาเป็นคนชอบลองครับก็อาจจะไปลองครั้งแรกลองแล้ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง
ก็ดูว่าถูกไม่ถูก
อ่า อ่า
เป็นยังไง
ใช่นุ้ยเป็นคนแบบด้วยความที่เราเป็นพิธีกรอะเนาะ
เออ
เราก็อยากรู้อะเนาะ
เออ
ตัวแทนประชาชน
แล้วก็เผื่อบางทีเราก็ต้องเอามาพูดเอามาถาม
ใช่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 
เอามาบอกเอามาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยไปเจอน้องเขา
เดี๋ยวไปรอ
จบนะ
อันนี้ก็พูดไม่ได้เพราะเราไม่เคยไปเจอ
เออ
ถูกไหม แต่ว่าอันไหนที่เราอยากรู้เราอยากลองอย่างเงี้ยเราก็สามีเราก็ให้ไป
อืม
แล้วเราก็กลับมาเองว่าอ๋ออันนี้ไม่ไปแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็แล้วแต่คือจริงๆตรงเนี้ยในเรื่องของถ้าใครพูดว่ามูมูเนี่ยคือของนุ้ยเนี่ยไม่มีสายดำเลยของนุ้ยจะแนวพุทธคุณอย่างเดียวคือทำบุญสวดมนต์
ไหว้พระ
กินมังไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเดียวใช่นับถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดใช่
อย่างนี้มันมาปรับใช้ในชีวิตคู่ ยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เราก็เป็นคู่รักตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ใช่มาตั้งแต่
อย่างนี้อย่าทำ อย่างนี้อยู่กันมาได้ยังไง
มันมาปรับใช้ในชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็นุ้ยว่าอย่างสำหรับนุ้ยนะนุ้ยว่า พอเวลาแบบทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้ตัวเองเร็วขึ้นแต่ก่อนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าไม่พอใจเราปี๊ดเลย
อืม
เราแบบฮึบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ
แป๊บนึงดูหน้าสามีหน่อยดิ
เนาะ
มองก่อน
ดูหน้าสามี
ครับ <laughs> วันนี้นี่
มองก่อน เราก็มองก่อน
เย็นขึ้นแล้วครับ
เออ นี่ขนาดเย็นขึ้นนะทำไมเธอจะพูดอย่างนี้ใช่ไหมขนาดเย็นขึ้นแล้วนะหรือยังไง
ใจเย็นคงถามไปด้วย
อ๋อ
แสดงว่าค่อนข้างเปลี่ยนไปทั้งคู่เลย
ปองเขาก็เดียวเขาอยู่แล้ว
พี่ปอนก็ใจเย็นอยู่นะ
แต่เขาจะได้เรื่องการทำบุญ
อ่า
คือนุ้ยเป็นคนทำบุญปราณีตแล้วนุ้ยจริงจังแล้วนุ้ยแบบว่า นุ้ยทุ่มเท
ละเอียดละอออ่ะ
ละเอียดคือดอกไม้ต้องสวยใหม่กับข้าวต้องร้อน
อ่า
เอาอย่างดีถวายพระอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็สวยต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็คือเน้นแบบอร่อยมีคุณภาพก็พอแล้วเราไม่ได้ต้องสวย
แล้วอย่าง
ง่ายซื้อจัดหาซื้อได้ง่ายอะไรเงี้ย
เอ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องแบบว่าสืบว่าอ๋อคนนี้ทำนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยเอามาทำแบบน้อมบุญให้แบบให้เห็นว่าเราศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยใช
เรางานประณีต พี่ปอนเห็นไหมว่านุ้ยเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมหรือว่าเขา
่
ก็เปลี่ยนไปครับก็เข้าทางธรรมมากขึ้น
เออ
นะครับแล้วก็ แล้ว
ยังไงอะ
ช่วงเนี่ยได้ไปแบบเห็นพุทธศาสนาในหลายๆประเทศก็ได้เห็นความแตกต่าง
อืม
วิธีการทำพิธีต่างๆหรือว่าความประณีตความ การจัดพิธีกรรมต่างๆพุทธเหมือนกันแต่ก็จัดไม่เหมือนกันนะ
พิธีกรรมเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช
อืม
แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์เพราะเพิ่งเคยไปอินเดียครั้งแรกเหมือนกัน
่ ก็พากันไปทำบุญ ไปได้
ไปครับ
ไป
ก็คือไปกันสองคนอ่ะนะ
ใช่
ไปกันสองคน
ค่ะ
ลูกก็
ลูกอยู่ที่นี่เพราะว่าน่าจะถ้าไปแล้วน่าจะไม่ได้เห็นอะไรเลยน่าจะแบบแล้วด่ามันนี่แล้วพี่อย่าไปอย่างเงี้ย
ไปลองก่อน
เออจริงๆพอเราเห็นโลกกว้างกว่าเดิมเราอยากทำโครงการอะไรไหมหรือว่าสานต่อพระพุทธศาสนาตามสไตล์ที่พุทธศาสนิกชนจะทำ
คือสำหรับเราเหรอนุ้ยก็ถ้าให้พูดก็คือนุ้ยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนุ้ยเชื่อว่า มีพลังงานที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นทำอะไรมันการใช้ชีวิตของเรานะทุกวันนี้ เราต้องอาจจะเรามีกล้องวงจรปิดที่ส่องไว้ <laughs> เราอยู่เสมอ